นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัส สะ
ทำให้มาก เจริญให้มาก <coughs> ทำจนกระทั่งว่า เป็นที่ โล่งใจ เป็นที่ พอใจ เป็นที่สบายใจ จนเป็นที่คลายความกังวล ในทุกสิ่งทุกอย่าง จงทำก่อนรู้ อย่ารู้ก่อนทำ ทำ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  ทำเข้าไว้ ทำเข้าไว้ ทำไปเถอะ ไม่ว่าจะเป็นทำทาน ทำศีล ทำภาวนา ฟังธรรม ทำความดีทุกอย่าง ทำไป ทำไป ไปสะสมไป ทำไป ทำไป เมื่อมีโอกาสนะ ทำแบบไม่ให้เดือดร้อนนะ ทำทุกอย่าง ตนเองไม่เดือดร้อน ผู้อื่นไม่เดือดร้อน ตนเองก็สบาย คนอื่นก็สบายใจ ตัวเองก็สบายใจ คนอื่นก็สบายใจ ค่อยๆทำไป ค่อยๆเรียนรู้ไป <coughs> ก็จะค่อยๆ เห็นความผิดความถูก ค่อยๆแก้ไขไป ปรับปรุงไป พัฒนาไป เวลาเป็นสิ่งสำคัญ มันจะค่อย รู้ค่อยเข้าใจ ด้วยตนเอง อย่าเรียนลัด อย่า กระโดด เรียนแบบกระโดด อย่ารีบให้มันถึง เรียกว่าอย่าชิงสุกก่อนหาม มะม่วงถ้ามัน ยังไม่สุกแล้วมันก็ยัง รสชาติมันก็ยังไม่หวาน ไม่อร่อยพอหรอกถ้ามันสุก มะม่วงสุกแล้วถ้ามันสุกแล้วมันก็หล่นของมันเองอะ ถึงเวลามันสุกแล้วมันก็หล่นของมันเอง ถึงเวลาถ้ามันสุกแล้วมันหลุดของมันเอง เวลาหลุดไม่รู้ครูบาอาจารย์ท่านว่ารู้ไม่หลุดหลุดไม่รู้ ตอนที่หลุดไม่รู้ ตอนที่รู้ไม่หลุด ทุกอย่างมันจะเป็นอัตโนมัติเนี่ย เมื่อเราทำไปเรื่อยๆทำทานทำศีลภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมสะสมบุญกุศลความดีทำอย่างต่อเนื่องทำไปขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำ จนก็ทำรวยก็ทำ มีกิเลสก็น้อยก็ทำมีกิเลสมากก็ต้องทำ คนไทยก็ทำคนจีนก็ทำฝรั่งก็ทำคนลาวก็ทำเขมรก็ทำ ทำได้เบิด ทำอยู่ที่ใจเรา ทำอยู่ที่กายเราทำอยู่ที่วาจาเราเอากายเอาวาจาเอาใจนี่ทำตามศีลทำตามธรรมทำตามพระพุทธเจ้าทำตามพระธรรมทำตามพระสงฆ์ มีกายวาจาใจนี่แหละมีรูปมีนามมีธาตุมีขันธ์นี่แหละใช่มันให้เป็นประโยชน์ ได้อัตภาพขันธ์ห้ามาแล้วใจขันธ์ห้าสวดมนต์ภาวนาสร้างบุญกุศลความดี สั่งสมบุญกุศลความดีเข้า เห็นถึงว่าสุโขปุญญสาวจโย การสั่งสมบุญย่อมนำมาซึ่งความสุข ถ้าเราใช้ขันธ์ห้าไปในทางที่ไม่ดีไปทำในสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไปสะสมบาป มันก็สะสมบาปก็นำมาซึ่งความเดือดร้อนวุ่นวายสารพัด นั่นเอง เมื่อเราสั่งสมบุญก็นำมาถึงความเจริญทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีตอนไหนก็ดีตอนนั้นทำชั่วตอนไหนก็ชั่วตอนนั้น อย่างอาตมาเองก็ เชี่ยวกรรมมาอย่างโอ้หนักหนาสากันญาติทำไม ว่าเราก็เคยผิดพลาดนะไม่ใช่คนดีไม่ใช่พระดี เพียงแต่ว่า นั่นแหละมันสอนกรรมมันสอนต้องผ่านกรรมบุรุษสติเราใดผู้เชื่อในกฎแห่งกรรมย่อมอิ่มในบุญเป็นเสมือนทะเลอิ่มในน้ำอาตมาเคี่ยวกรรมสุดๆนะ เนี่ยมาช่วงนี้อาตมาก็จะเข้าเกือบ2 เดือนแล้วอาตมาจนก้นเป็นแผลจนต้องรักษาก้นอยู่เนี่ย คืออยู่ในอริยบท3อะไม่นอนแต่ท่านนอนก็หลับไปในสมาธิเลย จนมันเห็นนะอย่าทำนะนี่เรามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังไม่ใช่มาอะไรหรอก คือแต่เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้หรอกคือจริตอาตมาเป็นอย่างนั้นคือเราผิดพลาดไปมากแล้วก็แก้ไขตัวเองแล้วก็เคี่ยวกรรมตอนนี้มันก็ค่อยผ่านพ้นก็ค่อยเข้าใจเข้าถึงใจ พอมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะทำให้มากเจริญให้มากทำก็รู้จะรู้ว่าทำเจริญพรเจริญธรรม